สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Call of Dragon มาถึงกิจกรรมแล้วนะครับ กับกิจกรรม ต่างๆอันใหม่ของ Call of Dragon นะครับ มีเครื่องจับบอลชิงโชค การล่าค่าหัว บททดสอบสมาคมหุบเขา โดยเครื่อง ทุกกิจกรรมนะครับ จะได้เหรียญนำโชคมา ซึ่งเหรียญนำโชคนี้จะเอาไปจับเครื่องชิงโชคนี้ นี่ในเครื่องโชคจะมี เดี๋ยวเรากดไปดูเลยนี่นะครับ มี skin เมือง มีเศษฮีโร่ทอง มีเศษอัพดาว แล้วก็นี่นะครับ มีให้เลือกหลากหลายว่าเราจะเอารางวัลเป็นอะไร ส่วนเหรียญนี้หาได้จากไหนบ้าง เราดูซินี่นะครับ มีบอก ซื้อ ซื้อนี่คือซื้อแพ็คนี้นะครับ นี่ซื้ออันนี้สะสมเพชร อันนี้เสียเงินจริงซื้อได้เหรียญเลย ดูซิมีก็มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์บ้าง เรามาลองดูดีกว่าว่า ไหนดูซิเหรียญได้จากไหนบ้างอีก อีพอเมื่อกี้นะครับ บอกแล้วสนามประลองทูตสวรรค์อันนี้กิจกรรมที่จะมา ในวันไหนดูซิในอีก2วันหลังจากนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟผมนะ ส่วนเซิร์ฟเพื่อนๆก็ต้องรอดูในปฏิทินกิจกรรมนะครับ ว่าได้จากไหนบ้างไหนมีจากไหนอีกเราไปดูกัน ราคาหัวกิจกรรมราคาหัวบททดสอบแห่งขุนเขานะครับ นี่ เดี๋ยวผมมีเหรียญไหมเดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ดูเลยนะครับ ผมไม่มีเหรียญนะ ผมคุ้นๆว่า เหมือนจะมีไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ อ๋อไม่มีนะครับ เปิดกล่องได้เป็นเพชรแทน ส่วนกิจกรรมราคาหัวนะครับ ไหนดูซิ ผมมี CP ไหมนี่นะครับ มีนะครับ เนี่ย แค่เราไปตี monster นะครับ มีโอกาส drop กล่องนะ เดี๋ยว ผมลองไปตีให้ดูเนาะ
One death warrant, signed, sealed, delivered.
เดี๋ยวลองไปดูว่ากิวเราแชร์ไว้ไหม อันนี้นะครับ ไม่มี เหมือนจะหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวดูซิแชทหลักมีไหม แชทหลักไม่มีนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลอง ตีมอนให้ดูนะครับนี่นะครับ
Someone who stays safe on these roads.
แค่ตีพวกดักลิง ตีพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ก็มีโอกาสได้ ดูซิตกไหม นี่นะครับ ตกแล้วเห็นไหม
Same under the moonlight?
ก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้นะครับCP หมด ไม่เป็นไร
I walk.
อันนี้ผมลองเก็บให้ดูนี่นะครับ นี่เหรียญได้เพชรได้เร่ง เก็บได้กี่ครั้ง เก็บได้10ครั้งนะครับ ผมเก็บไปแล้ว2ครั้งเลยเหลือ8ครั้งเนาะ ปึ๊บ ไม่ได้เหรียญอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ
I remember the way I
ดูซิ ผมจะเหรียญจากไหนอีกไหมกิจกรรมตอบคำถาม ในกิจกรรมตอบคำถามผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งเนาะ ยังไงตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับกิจกรรมเครื่องจับบอลชิงโชค การล่าค่าหัว และบททดสอบสมาคมแห่งหุบเขาเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เพื่อนๆแล้วก็อย่างหนึ่งมีนี่นะครับ เติมเงินซื้อเพชรเราจะได้ของพวกนี้ไปฟรีๆนะ ก็คอมโบกับรางวัลซื้อคืนได้ อันนี้ผมก็เก็บไว้ว่าจะเติม ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคยังไงก็ คอมเมนต์อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ